กดติดตามกดกระดิ่ง สวัสดีค่ะ คุณป้า 2018 ค่ะ วันนี้จะมาพาทำกระเป๋า 2 ฝานะคะ เป็นแบบนี้ เปิด ไปดูวิธีทำกันเลย ตัดเส้น 90 เซน 21 เส้น แล้วก็ 94 เซน 9 เส้น เอาเส้น 94 เซน 9 เส้นเนี่ยมามัดยาง แล้วก็คลี่ออก ยกเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 เส้นที่ 6 เส้นที่ 8 ขึ้น แล้วก็เอาเส้นสาย ยกเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 เส้นที่ 5 เส้นที่ 7 เส้นที่ 9 ขึ้น แล้วก็เอาเส้นสาย ทำแบบนี้สลับกันไปมาจนกว่าจะครบทั้งหมด 21 เส้น เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็ขยับให้มันชิด แล้วก็ขัดเส้นเอาไว้ ไม่ให้มันหลุด ก็จะมาขึ้นตัวกระเป๋านะคะ ก็กะวัดความยาวของตรงนี้ 2 ฝั่ง แล้วก็ด้านข้าง 2 ฝั่ง แล้วก็มันต้องเกยกันประมาณสัก 15 เซน แล้วก็ตัด มาขึ้นตัวกระเป๋ากันเลยนะคะ กระเป๋าตัวนี้คุณป้าไม่ได้หักเส้นนะคะ สังเกตดู เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้หักเส้น แต่ถ้าใครจะหักเส้นแล้วก็ขึ้นก็ได้ ใส่เส้นทั้งหมด 5 เส้น ใส่เส้นครบทั้ง 5 เส้นแล้วก็ ขัดเอาไว้ ไม่ได้พับ เส้นก่อนขึ้นเนี่ย มันก็จะทำยากนิดนึง เสร็จแล้วก็ สานให้มันรอบตัวเลย ล็อกเส้นไว้ อันนี้ ตรงมุม ก็พับก็สานแบบนี้ เวลาสานไปแล้วก็ดึงเส้นไปด้วยนะคะ สานไปจนสุดเส้นจนไปอีกฝั่งหนึ่งเลย ตรงมุม ทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขยับ ทำด้านนี้สุดแล้วก็ไปทำอีกด้านหนึ่ง ก็สานไปจนสุดเส้นแล้วก็ไปบรรจบกันนะคะ เมื่อสานมาจนครบทุกเส้นแล้วก็มาสอด เส้นมันจะทับกันด้านนอกด้านใน สอดอย่างนี้ทั้งหมด5เส้นเลย เสร็จแล้วก็ขยับ ดึงล็อกเส้นไว้ ต่อไปจะใช้เส้นลายก็อ้อมเส้นดูอ้อมตะกร้าดูว่าจะใช้ความยาวของเส้นประมาณไหน ก็ให้มันเกยกันประมาณนี้ ตัดเส้นลายเนี่ย5เส้น เส้นลายเนี่ยจะใช้10เส้นนะคะ อันนี้ทำทีละ5เส้น เมื่อใส่ทั้งหมด5เส้นแล้วก็ล็อกไว้ จากนั้นก็สานเลย ก็ทำอย่างนี้ไปจนสุดเส้นด้านฝั่งนู้น แล้วก็สานต่อด้วยเส้นลายอีก5เส้นนะคะ เมื่อสานเส้นลายครบ10เส้นแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็มาบีบมุม ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม บีบทั้ง4มุมเลย ต่อไปก็จะมาตัดเส้นสีเพื่อจะทำด้าน ข้างตรงนี้ ก็วัดดูความยาวของตัวกระเป๋าดู อันนี้ประมาณ29เซน 29เซนเผื่อข้างละ15เซน สองข้างก็เป็น6สองข้างก็เป็น30 30บวก29ก็เป็น59เซน ตัด59เซนเนี่ย ฝั่งละ6เส้น ฝั่งนี้6เส้น แล้วก็ฝั่งด้านหลังอีก6เส้น เมื่อใส่ได้6เส้นแล้วก็ขัดล็อกไว้ แล้วก็ มาทำตรงอื่น อันนี้มันจะอยู่แค่ด้านหน้านะคะ ด้านข้างเราไม่ทำแล้ว ทำด้านนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งคือด้านหลัง ทำเหมือนด้านหน้าเลย มาได้ทั้งสองด้านแล้วด้านนี้ กับด้านนี้ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างไม่ต้องแล้วนะคะ แล้วก็มาตัดเส้น พอดีกับความยาว เพื่อทำการเก็บเส้นต่อไปเราจะมาเก็บเส้นกันนะคะหรือใครจะใส่ลวดก็ได้ก็ตัดลวดที่มีความยาว จนถึงขนาดนี้แล้วก็ใส่ลวดลงไปทั้งสองด้านฝั่ง แต่นี้คุณป้าไม่ได้ใส่ค่ะก็ตัดเส้น ที่ มีความยาวเท่ากับตรงนี้เพื่อเป็นการเก็บเส้น ก็ไว้ ด้านในเหมือนเราเก็บปิดลวดนะคะ ทำเหมือนตอนใส่ปากลวดแล้วก็เก็บ แต่ใครจะใส่ลวดก็ได้แต่นี่คุณป้าไม่ได้ใส่ ทำอย่างนี้จนครบทุกเส้นเลย เมื่อเก็บเส้นตรงนี้เสร็จแล้วก็จะมาเก็บด้านใน ตรงนี้ สอดเข้าไป ตรงนี้ ก็สอด ลงไป ส่วนตรงนี้ ก็สอด กลับ สอดเข้าไปตรงนี้ก็ สอดข้างใต้นี้ อันนี้ก็สอด กลับ ส่วนอันนี้ แล้วก็สอด จนทั้งหมดเลยแล้วก็ตัดเก็บเส้นซ่อนเส้นไว้ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ วัดด้านข้าง แล้วก็ตัดลวด อันนี้ ประมาณ12เซน แล้วก็ตัดลวดใส่ตรงนี้2อัน2ข้าง ตัดเส้นความยาวประมาณ12เซน เท่ากับประมาณลวดนะคะแล้วก็ เอาลวด มาใส่ แล้วก็เส้น ปิดลวดอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ เก็บเส้นเลย ส่วนอันนี้ ก็จะสอด ก็สอดเข้าตรงนี้ สอดเก็บอย่างนี้ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เลย ทำเหมือนกันเสร็จแล้วก็เก็บ เส้นสอดซ่อนไว้ ทั้งหมด เมื่อเก็บเส้นหมดเรียบร้อยแล้วทั้งด้านหน้าด้านหลัง ทีนี้เราก็จะมา หักเส้น พับเส้นตรงนี้ สามเส้นแล้วก็พับ ทำทั้งสองด้านเลย เอาตะกร้อมาใส่ ที่ ด้านหน้ากระเป๋า วิธีการทำตะกร้อก็จะมีอยู่อีกคลิปหนึ่งไปเปิดดูได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็สอดล็อก แล้วก็เก็บเส้น ใส่ตะกร้อเสร็จแล้วต่อไปก็มาใส่ตัวหนอน วิธีการทำตัวหนอนก็มีอยู่ในอีกคลิปหนึ่งไปเปิดดูได้ ก็จะทำเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ สอดอย่างนี้ สอดลง สอดลง แล้วก็เก็บเส้นนะคะ แล้วก็มาปิด กระเป๋าได้ ต่อไปมาใส่หมุด ตรงฐานหมุดที่รองก้นกระเป๋า ก็ แหย่เข้าไป ถ่างมันออก พอแหย่เข้าไปในรูปุ๊บ แล้วก็ถ่างออกตรงนี้ มันก็จะอยู่ให้ ทำอย่างนี้ทั้ง 4 มุมเลย ต่อไปก็จะมาใส่หู ตัดเส้นประมาณสัก 30 เซน แล้วก็เอาหูมาใส่ที่ตัวตะกร้าตัวกระเป๋า แล้วก็สอดเก็บทำอย่างนี้ทั้ง ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เสร็จเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าฝาปิด2ฝา นี่ใส่หูหิ้ว นี่ด้านข้างด้านหลัง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนถ้ามีคลิปใหม่ลง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ